ดีพี่น้องคปท.พี่น้องสปปส.พี่น้องกองทัพธรรม ก่อนอื่นต้อง แสดงความห่วงใยต่อครอบครัวผู้ประสบเหตุเหตุการณ์แผ่นดินไหว ครั้งใหญ่ของประเทศไทยเมื่อวานนี้และขอแสดงความเสียใจต่อผู้เสียชีวิตซึ่งปัจจุบันกำลัง เจ้าหน้าที่กำลังดำเนินการ ขุดแล้วก็ช่วยเหลือ พี่น้องครับ สิ่งที่เรา พบเจอเมื่อวาน แม้จะเป็นเรื่องจากภัยธรรมชาติ แม้จะเป็นเรื่องที่ หลายคนบอกว่า เป็นสิ่งที่ไม่สามารถที่จะคาดการณ์ได้ ซึ่งเราทุกคนทราบกันดีว่าเรื่องเหล่านี้ เป็นภัยธรรมชาติเป็นอุบัติภัยที่เกิดขึ้นจากการที่ไม่ใช่ฝีมือของมนุษย์หรือฝีมือของประชาชนแบบพวกเรา แต่เป็นสิ่งที่น่าแปลกใจ เหมือนที่หลายคนขึ้นมาพูดก่อนหน้านี้ว่า น่าแปลกใจที่ อุบัติภัยครั้งนี้เหตุแผ่นดินไหวครั้งนี้ เหมือนช่างบังเอิญ เกิดขึ้นในช่วงที่ เราบอกว่าประเทศไทยกำลังจะเกิดปัญหาหลายๆอย่างตามมา เหมือนช่างบังเอิญที่เราบอกว่า ประเทศไทยในภายภาคหน้า หลังจากที่รัฐบาลโดยนางสาวแพทองธารชินวัตร ได้อนุมัติ ในการประชุมครม.เมื่อวันพฤหัสก่อนหน้า วันเกิดแผ่นดินไหววันเดียว ให้ประเทศไทยสามารถที่จะมีบ่อนคาสิโนถูกกฎหมายได้ มันช่างบังเอิญใช่ไหมครับพี่น้อง บังเอิญที่เหตุการณ์แบบนี้ เราไม่คาดคิดว่า ตึกที่กำลังสร้าง ที่ยังสร้างไม่เสร็จ พังทลายลงไปในพริบตาแค่การเกิดแผ่นดินไหวยังไม่ถึงห้านาทีเลยครับพี่น้องครับ ย้อนไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ก็เป็นเรื่องบังเอิญ ที่ไม่มีใครคาดคิดได้ ในสมัยที่นายทักษิณชินวัตร พรรคไทยรักไทย เป็นผู้นำรัฐบาลในยุคนั้น ก็เกิดเหตุการณ์ที่เราไม่คาดคิดว่า จะเกิดสึนามิเกิดขึ้นในประเทศไทยและประเทศเพื่อนบ้าน เราไม่เคยเห็นว่าเรือที่อยู่ในน้ำในทะเล แต่ต้องขึ้นมาอยู่บนบก เหมือนเมื่อวานที่เราไม่คาดคิดว่า ตึกที่ยังสร้างไม่เสร็จพังทลายภายในพริบตา ย้อนไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ มันก็บังเอิญอีกเช่นกัน ที่บอกว่าไม่ใช่น้ำมือของมนุษย์ แต่เป็นเรื่องของอุทกภัย ที่กรุงเทพและจังหวัดใกล้เคียง ใกล้เคียง เกิดอุทกภัยครั้งใหญ่ ที่เราไม่เคยเห็นเครื่องบิน กลายเป็นเรือบินที่สนามบินดอนเมือง ใช่ไม่ใช่ครับพี่น้องครับ เรื่องเหล่านี้ถ้าบอกว่าเป็นเรื่องภัยธรรมชาติ เป็นเรื่องบังเอิญ แล้วปล่อยผ่านไป ก็สามารถทำได้ แต่ถ้าหากเราพี่น้องประชาชนคนไทย ที่ตระหนักและรับรู้ร่วมกันว่าเหตุบังเอิญเหล่านี้ทำไมมันประจวบเหมาะ กับรัฐบาลหรือผู้นำรัฐบาลที่เกี่ยวข้องกับตระกูลนี้เพียงเท่านั้นใช่ไม่ใช่ครับพี่น้องครับ ในศาสนาอิสลาม เรื่องแบบนี้เป็นเรื่องที่ถือว่าเป็นสิ่งที่พระเจ้ากำหนด เป็นสิ่งที่พระเจ้ากำลังตักเตือน กำลังส่งสัญญาณ พระเจ้าตักเตือนผู้นำประเทศไม่ได้ พระเจ้าก็ตักเตือนคนที่อยู่ในประเทศ ประชาชนร่วมในประเทศ ว่าเห็นดีเห็นงามกับเรื่องนี้ใช่หรือไม่ ศาสนาอิสลามที่ผมพูดมาหลายครั้งว่าไม่เคยมีบัญญัติว่าการพนันเป็นเรื่องถูกกฎหมาย การพนันเป็นสัมมาอาชีพของประชาชน การส่งสัญญาณเตือนแบบนี้ ก็เพื่อให้ทุกคนที่เป็นประชาชน ได้ตระหนักร่วม ได้คิดร่วมกันว่าหากรัฐบาลกำลังทำแบบนี้ เราในฐานะประชาชนก็ต้องช่วยกันออกมาเตือน ก็ต้องช่วยกันออกมาส่งเสียง ไม่ได้พูดในมิติของความงมงายครับพี่น้องครับ แต่กำลังพูดถึงบางสิ่งบางอย่างที่เราต้องช่วยกันมองช่วยกันดู นี่ยังไม่นับรวมถึงวุฒิภาวะที่หลายคนบอกว่าวุฒิภาวะของผู้นำประเทศ ที่เกี่ยวข้องกับการจัดการปัญหาจัดการภัยพิบัติที่ไม่สามารถคาดการณ์ได้ สมัยสึนามินายทักษิณเองก็แก้ปัญหาหลังจากเกิดปัญหาไปหลายวันแล้วพี่น้อง มีพี่น้องประชาชนเท่านั้นที่เข้าไปจัดการช่วยเหลือ มีกลุ่มต่างๆเข้าไปฟื้นฟู ถ้าพี่น้องไปย้อนดูข่าวได้ ผลงานในการแก้ปัญหา ที่เกิดจากสึนามิ ทั้งเรื่องของการฟื้นฟูพื้นที่ ทั้งการค้นหาศพ พิสูจน์อัตลักษณ์ รัฐบาลมาทีหลังพี่น้องประชาชน ย้อนไปปีใกล้ๆปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ในสมัยรัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร ถ้าพี่น้องจำได้ เอาอยู่ เอาอยู่ ใช่ไม่ใช่ครับพี่น้องครับ เอาอยู่จนน้ำเข้ามายังเขตกรุงเทพและปริมณฑล และท่วมชิบหายวายป่วงในพื้นที่ที่คิดไม่เคยคิดว่า จะท่วมได้ แต่สุดท้ายพี่น้องประชาชนก็ช่วยกัน เรื่องการอยู่การกิน เรื่องที่พักอาศัย เรื่องอาหาร เครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรคในช่วงอุทกภัยครั้งนั้น มาเมื่อวาน สดสดร้อนร้อน หลังจากเกิดเหตุการณ์เมื่อเวลา สิบสามนาฬิกากว่า ผมก็อยู่ที่ที่ที่ชุมนุมแห่งนี้แหละครับ นางสาวแพทองธาร ที่ไปดูงานยัง จังหวัดภูเก็ต ก็ไม่รู้ไปดูงานเรื่องอะไร หลายคนบอกว่าไปล็อบบี้เรื่องนู้นเรื่องนี้ แต่ยังไม่ทราบได้ก็ไม่เป็นไร แต่กำลังจะบอกว่าหลังจากทราบเหตุการณ์ ผ่านไปหลายชั่วโมง ก่อนที่นางสาวแพทองธารชินวัตรจะแถลงข่าวที่จังหวัดภูเก็ตในเรื่องของ แผ่นดินไหวนั้น พี่น้องไปย้อนดู Facebook ผมได้ ผมเขียนว่ายังไม่เห็นการประกาศจากรัฐบาลและตัวนายกรัฐมนตรีอย่างเป็นทางการครับพี่น้องครับ สิ่งที่กำลังจะบอกกำลังจะชี้ให้พี่น้องเห็นก็คือวุฒิภาวะของคนที่จะมาเป็นผู้นำประเทศ อารมณ์ความรู้สึกของคนที่จะมาเป็นผู้นำประเทศ มันต้องยิ่งใหญ่มันต้องจัดการปัญหาได้กว่าพี่น้องประชาชนใช่หรือไม่ใช่ครับพี่น้องครับ ในภาวะที่ประชาชนยังมองไปทางไหนยังไม่หาทางออกไม่ได้ ไม่รู้จะไปพึ่งพิงใครที่ไหน แต่ยังไม่เห็นเงาเห็นหัวของ ผู้นำรัฐบาล หลังจากเหตุการณ์ผ่านไปเกือบชั่วโมงกว่าๆผมเห็นรถขบวนของนายภูมิธรรมเวชยชัยขับผ่านเวทีเราไปยัง ตึกสตงที่พังทลาย แล้วก็รอนายกรัฐมนตรีกลับมาจากจังหวัดภูเก็ต และเปิดแถลงข่าวอย่างเป็นทางการที่กองบินหกดอนเมือง พี่น้องดูกันเอาเองนะครับว่าวุฒิภาวะกระบวนการจัดการแบบนี้ของผู้นำรัฐบาลวันนี้เรายังจะพึ่งพาอาศัยได้หรือไม่ ภาวะผู้นำมันเกิดจากการตัดสินใจ ภาวะผู้นำมันเกิดจากสิ่งที่มันอยู่ในตัวเอง มันไม่ต้องให้ใครมาบอกมากล่าวหรือมาแนะนำ วันนี้นายกรัฐมนตรี ประชุมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ไปนั่งหาแพะ นั่งหาคนผิดกรณีส่ง ข้อความทางมือถือ ว่าใครส่งช้า ใครส่งเวลาไหน ผมจะบอกให้ก็ได้ว่า คนแรกที่นายกรัฐมนตรีต้องสั่งปลดก็คืออธิบดีกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยครับ คนที่บอกว่าส่ง เอส เอ็ม เอส เวลา สิบสี่นาฬิกากว่า หลังจากเหตุการณ์ผ่านไปแล้ว ส่งเสร็จ ก็ต้องไปผ่านกสทช.อีก กสทช.ก็ต้องไปขอความร่วมมือกับโอเปอเรเตอร์หรือบริษัทมือถืออีก เรื่องเหล่านี้คนที่เป็นผู้นำประเทศคนที่เป็นข้าราชการ ทำไมต้องรอให้เรื่องมันเกิดถึงดำเนินการใช่ไม่ใช่ครับพี่น้องครับ ก่อนหน้านี้สมัยสึนามิเกิดขึ้น ถ้าพี่น้องจำได้ รัฐบาลและกสทช.ถึงขนาด ออกคำสั่งออกประกาศให้ทุกสถานีโทรทัศน์ มีตัววิ่งเตือนสัญญาณเตือนภัย อยู่หน้าจอทีวี แต่หลังสึนามิผ่านพ้นไป สักช่วงเวลาหนึ่ง ข้อความหรือ การแจ้งเตือนดังกล่าวที่ผมกล่าวมาได้หายสิ้น ประเทศไทยอยู่ใน วิถีอยู่ในสิ่งที่เรามักเรียกว่าวัวหายแล้วล้อมคอกครับพี่น้องครับ เราไม่มีกระบวนการ เราไม่มีการจัดการที่มีประสิทธิภาพ ต้องยอมรับ ว่านี่แค่ แผ่นดินไหวแค่ เจ็ดถึงแปด ลิตรเตอร์เท่านั้น หากมันเกิดมากกว่านี้แหละครับพี่น้อง หากมันเกิดมากกว่านี้ปัญหาที่จะตามมามันไม่ใช่แค่เรื่องแผ่นดินไหว เมื่อวานหลังจากเกิดเหตุการณ์ ทุกตึก ทุกองค์กรทุกบริษัทที่ไล่คนลงมาจากตึกอพยพคนลงมาจากตึก โกลาหลอยู่บนท้องถนน ถ้าพี่น้องสังเกตพี่น้องดูข่าว ยังไม่รวมเรื่องรถติด พี่น้องกลับบ้านไม่ได้ แล้วถ้ามันเกิดจลาจลอะไรจะเกิดขึ้นใช่ไม่ใช่ครับพี่น้องครับ เกิดจลาจลแล้วเกิดภาวะแย่งอาหารแย่งนู่นแย่งนี่ขึ้นมา นี่คือบททดสอบ บททดสอบถึงประสิทธิภาพคนบริหารประเทศ บททดสอบข้าราชการในประเทศไทย ว่าถ้ายังทำงานแบบหา เช้าชามเย็นชามแบบนี้ ยังทำงานแบบเกี่ยงกันแบบนี้ ไอ้ที่เราบอกว่าประเทศไทยจะไม่วิกฤตในอนาคตดูท่าแล้วแนวโน้มจะวิกฤตใช่ไม่ใช่ครับพี่น้องครับ ผมจะไม่พูดเรื่องตึกถล่ม วัน วันนี้ วิศวกรหลาย พื้นที่หลายกลุ่มหลายท่านได้ออกมาพูดใน เนื้อหาของ ทางด้านวิศวกรทางด้านสถาปนิก ว่าเหตุใดถล่มง่าย หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วมีสำนักข่าวก็ไปขุดคุย ถึงบริษัทที่มารับเหมา ดำเนินการในเรื่องนี้ บางสำนักข่าวล้วงลึกไปถึงขนาดว่าก่อนหน้านี้ เหล็ก ที่ใช้ในการก่อสร้าง มีมาตรฐานต่ำกว่าเหล็กปกติ ที่ ใช้ในการก่อสร้าง หากเป็นแบบที่สำนักข่าวนำมา เสนอ ไปเจาะข้อมูลมานี่เป็นสิ่งที่อันตรายมาก พี่น้องคิดดูครับว่า หากตึกสตงที่ถล่มเมื่อวาน เป็นตึกที่สร้างเสร็จแล้ว แล้วมีเจ้าหน้าที่อยู่ ในตึกทุกชั้นสามสิบชั้นปริมาณของผู้เสียชีวิตจะมากกว่านี้ใช่ไม่ใช่ครับพี่น้องครับ โศกนาฏกรรมแบบนี้ในยุคสมัยที่มัน ก้าวหน้าเรื่องการก่อสร้าง ในยุคสมัยที่เราบอกว่าจะช่วยกันปราบทุจริตคอร์รัปชัน ไม่น่าจะเกิดอะไรขึ้นแบบที่เราเห็น และตลกร้ายยิ่งกว่านั้นครับพี่น้อง ตึกที่กำลังก่อสร้างที่ถล่มจากแผ่นดินไหว กลับกลายเป็นตึกสำนักงานตรวจเงินแผ่นดิน ไอ้สำนักงานตรวจเงินแผ่นดินนี่คือสำนักงาน ที่ไปดูแลงบประมาณ เงินงบประมาณของแผ่นดินที่แต่ละหน่วยงานกระทรวงทบวงกรม นำมาใช้กับพี่น้องประชาชน มีบางคนแซวถึงขนาดว่า ขนาดตึกตัวเองยังต้องตรวจสอบ แล้วจะไปตรวจสอบตึก องค์กรอื่นๆได้อย่างไร ผมคิดว่าหลายเรื่องหลายราวของประเทศไทยต้องสังคายนามากกว่านี้ นี่คือปรากฏการณ์ที่ทำให้เห็นว่า ภาวะผู้นำของประเทศต้องการคนแบบไหน ปัญหาประเทศไทยที่กำลังประสบ ที่เรากำลังเจออยู่เนี่ย หลังจากนี้ไป ถ้าเรายังฝากความหวัง ถ้าเรายังดื้อยังนิ่งเงียบ ยังไม่ได้สนใจปัญหาบ้านเมือง และปล่อยให้ผู้นำรัฐบาลคณะรัฐมนตรี ที่กำลังเป็นอยู่ในปัจจุบันนี้ ผมคิดว่าอนาคตประเทศไทยน่าจะมืดมนครับพี่น้องครับ นี่ได้ข่าวว่า วันอังคารที่จะถึงนี้ หลังจากวันพฤหัสที่ผ่านมาผ่านร่างพระราชบัญญัติ สถานบันเทิงครบวงจรที่มีบ่อนคาสิโน วันอังคารที่จะถึงนี้ คือวันที่หนึ่งใช่ไม่ใช่ครับพี่น้อง วันที่หนึ่งเมษา คณะรัฐมนตรี จะพิจารณาร่างกฎหมายการพนันออนไลน์อีกแล้วครับพี่น้องครับ เพราะเราเคยพูดไปแล้วว่า เรื่องพนันออนไลน์ จะดำเนินการควบคู่กับเรื่องคาสิโนและสถานบันเทิงครบวงจร เมื่อ อนุมัติเมื่อ ทำกฎหมายเสร็จสิ้นกระบวนความทั้งสองเรื่องนี้ ที่เป็นกฎหมายอบายมุขแบบที่เราเรียกกัน รัฐบาลก็จะเร่งรีบดำเนินการโปรเจกต์หรือโครงการที่เกี่ยวข้องต่างๆ ฉะนั้นแล้วผมคิดว่า หากเราทุกคนที่เป็นคนไทยที่ห่วงต่อชาติบ้านเมือง แล้วเห็นแล้วว่าประเทศไทยมันจะนำไปสู่ หายนะหากพวกเรานิ่งเงียบ ต้องมาช่วยกัน ทุกวันอังคารต้องมาแสดงพลัง ต้องมาไล่รัฐบาลนางสาวแพทองธารชินวัตรร่วมกับคปท.สปปส.กองทัพธรรมใช่ไม่ใช่ครับพี่น้องครับ ก็เราประกาศไปแล้วว่าทุกวันอังคารหลังจากนี้ เราจะมาร่วมกัน แสดงพลัง ก็วันอังคารนี้ก็มาไล่รัฐบาล นางสาวแพทองธารอีกครั้งหนึ่ง ในวันที่จะมีการอนุมัติ ร่างกฎหมายการพนันออนไลน์ พี่น้องสังเกตดีๆครับ ภายในระยะเวลาใกล้เคียงนี้ เดือนที่ผ่านมาเนี่ย รัฐบาลชุดนี้ไม่ได้พูดถึงเรื่องที่จะแก้ปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนเลย รัฐบาลชุดนี้ไม่พูดถึงปัญหาราคาน้ำมันที่สูงขึ้นไม่พูดถึงเรื่องแก๊ส ไม่พูดถึงเรื่องสินค้าราคาแพง ไม่พูดถึง การไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ทำมาหากินค้าขาย แล้วไม่มี ผู้บริโภคหรือไม่มีผู้ซื้อ รัฐบาลสนใจแต่เรื่อง การ ทำบ่อน สนใจแต่เรื่องอบายมุข เพราะรัฐบาลพยายามหลอกลวงพยายามทำให้พวกเราเห็นว่า หากมีโครงการเหล่านี้ จะทำให้เกิดการกระตุ้นเศรษฐกิจ นักวิชาการทางเศรษฐศาสตร์หรือผู้ที่เกี่ยวข้องกับทางด้านการเงิน หรือแม้แต่เมื่อวานถ้าผมจำไม่ผิดนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะอดีตนายกรัฐมนตรีของพรรคประชาธิปัตย์ก็พูดว่ายังไม่เห็น แนวทางที่ชัดเจนว่าหากมีบ่อนคาสิโนแล้วจะกระตุ้นเศรษฐกิจได้อย่างไร ยังไม่รวมกรณีที่บอกว่าหากมีบ่อนคาสิโนในสถานบันเทิงครบวงจรแล้วจะเป็นการส่งเสริมนักท่องเที่ยว นี่ล่าสุด ประธาน สมาคมการท่องเที่ยวจังหวัดภูเก็ต ซึ่งเป็นจังหวัดที่อยู่ในแผนนำร่องว่าหากกฎหมายผ่าน จะไปสร้างคาสิโนที่จังหวัดภูเก็ต ซึ่งไม่รู้เมื่อวานไปคุยเรื่องนี้หรือเปล่า ประธาน สมาคมการท่องเที่ยวจังหวัดภูเก็ตบอกว่าการกระตุ้นนักท่องเที่ยวด้วยการเปิดคาสิโนนั้นไม่น่าที่จะเป็นการกระตุ้นนักท่องเที่ยวได้อย่างแท้จริง เพราะคนที่เขาทำท่องเที่ยวเขาทราบว่ากลุ่มเป้าหมายของผู้มาท่องเที่ยวในแต่ละพื้นที่ในแต่ละกลุ่มจังหวัดนั้นเป็นนักท่องเที่ยวประเภทไหนใช่ไม่ใช่ครับพี่น้องครับ คนที่เขาอยากมาเที่ยวทะเล คนที่อยากจะมาสัมผัสธรรมชาติมาดูเกาะแก่งต่างๆเขาไม่ได้ตั้งใจที่จะมาเล่นการพนัน เช่นเช่นเดียวกันคนที่จะขึ้นไปยังจังหวัดเชียงใหม่ไปดูวิวภูเขา ดูดูวิวที่มัน มีป่าไม้ลำธารเขาก็ไม่ได้มีความตั้งใจที่จะมา เล่นการพนันครับพี่น้องครับ เพราะฉะนั้นแล้วเปอร์เซ็นต์นักท่องเที่ยวที่บอกว่าจะมีนักท่องเที่ยวมากระตุ้นเศรษฐกิจหากมีการเปิดบ่อนนั้น ไม่ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำไป แต่เปอร์เซ็นต์ที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้ คือเปอร์เซ็นต์ของความชิบหายของประเทศไทยที่เรากำลังบอกว่า มีเค้าลางครับพี่น้องครับ เปอร์เซ็นต์ปัญหาอาชญากรรมที่เกิดขึ้นเพิ่มขึ้นอย่างแน่นอน ปล้นชิงวิ่งราวที่วันนี้เราต้องยอมรับว่ากระบวนการบังคับใช้กฎหมายและเจ้าหน้าที่ตำรวจไม่สามารถที่จะจัดการปัญหาได้อย่างทันท่วงที เปอร์เซ็นต์ของปัญหาครอบครัว ที่จะได้รับผลกระทบหากการพนันถูกกฎหมาย ต้องเพิ่มขึ้นอย่างแน่นอน เปอร์เซ็นต์ของคนว่างงานของยาเสพติด ที่วันนี้เราก็รับรู้ด้วยกันว่ายาเสพติดในประเทศไทยหาง่ายกว่าลูกอมบางยี่ห้อด้วยซ้ำไปครับพี่น้องครับ ฉะนั้นแล้วเปอร์เซ็นต์ที่เพิ่มขึ้นจะเป็นเปอร์เซ็นต์ของความวิบัติมันไม่ใช่เปอร์เซ็นต์ที่บอกว่าจะกระตุ้นเศรษฐกิจกระตุ้นนักท่องเที่ยว ถ้าเราพี่น้องคนไทย ยังนิ่งเฉย ถ้าเราพี่น้องคนไทยที่ยังรักชาติรักบ้านรักเมืองและรักห่วงลูกหลานที่จะเติบโตในอนาคต ปล่อยให้นักการเมืองแบบนี้ ปล่อยให้รัฐบาลแบบนี้ โดยเฉพาะรัฐบาล ที่ชื่อนางสาวแพทองธารชินวัตร โดยที่มีพ่อเป็นโค้ชเป็นคนอยู่เบื้องหลังนั้น ผมคิดว่าความชิบหายของประเทศไทยเกิดขึ้นในไม่ช้าอย่างแน่นอนครับพี่น้องครับ วันนี้เรายกระดับไล่ เราไม่พูดอย่างเดียว เราไม่ยื่นหนังสืออย่างเดียวแล้ว เรากำลังไปหาพันธมิตร หาพี่น้องกลุ่มต่างๆ ไปพูดคุยกับผู้นำศาสนา เพื่อให้เกิดการกระตุ้นพี่น้องประชาชนว่าให้มาร่วมกันปกปักรักษาบ้านเมือง ถ้าประเทศนี้อยู่ได้ด้วยการไม่ฟัง ศาสนา ไม่ฟังเรื่องศีลธรรม ไม่เชื่อมั่นในหลักศีลธรรมอันดี ประเทศนี้ก็รอวันวิบัติครับพี่น้องครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาแจ้งว่าภายในอาทิตย์หน้าเราจะไปพบผู้นำศาสนา ทั้งศาสนาพุทธ ศาสนาอิสลาม และศาสนาคริสต์ แล้วเราก็ไปทำกิจกรรมร่วมกัน ในขณะเดียวกันที่ผม พูดมาก่อนหน้านี้ว่าพี่น้องสหภาพแรงงาน จะมีการประชุมใหญ่ พี่น้องสหภาพทุกสหภาพรัฐวิสาหกิจในวันที่ สามสิบเอ็ด คือวันจันทร์ที่จะถึงนี้ เมื่อเขามีมติอย่างเป็นทางการ ในนามรัฐวิสาหกิจ ในนามสหพันธ์แรงงานรัฐวิสาหกิจสัมพันธ์ เขาก็จะมาร่วมกับพวกเราแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยครับพี่น้องครับ พี่น้องก็จะได้เห็นกลุ่มสหภาพแรงงานที่ใส่เสื้อส้มๆมาร่วมฟังกับพวกเรามาขึ้นเวทีกับพวกเรา และเราก็จะขยายไปกลุ่มอื่นๆ พี่น้องจงเชื่อมั่นว่าสิ่งที่เรากำลังทำเป็นสิ่งที่ถูกต้องเพื่อชาติบ้านเมือง พี่น้องจงเชื่อมั่นว่านี่คือภารกิจยิ่งใหญ่ที่พวกเราได้เสียสละร่วมกันแม้ใครจะมองไม่เห็นครับพี่น้องครับ ขอให้คิดว่านี่คือความภาคภูมิใจ ขอให้คิดว่าเราได้เสียสละเพื่อชาติบ้านเมือง การเสียสละที่ยิ่งใหญ่คือการเสียสละที่จะทำให้สังคม มันเป็นมันนำไปสู่สิ่งที่ดีงามครับ การเสียสละที่ยิ่งใหญ่คือการเสียสละเพื่อให้บ้านเมืองสามารถดำรงอยู่ได้ให้ลูกหลานในอนาคต อยู่ดีกินดีครับพี่น้องครับ คืนนี้ก็ ทักทายพี่น้องประมาณนี้ วันนี้ก็มีผู้ปราศัยเพิ่มขึ้น พี่น้องอาจจะ ไม่ได้คุ้นเคย มี อดีตโฆษกนปช ซึ่งพวกเราก็เคยพูดกันมาแล้วว่าเรื่องชาติบ้านเมืองหลังจากนี้ไป เราจะไม่มีการแบ่งสีแบ่งค่าย เรื่องชาติบ้านเมืองหลังจากนี้ไปคนบางคนบางกลุ่มในอดีต อาจจะเคลื่อนไหวตรงกันข้ามกับสิ่งที่เราเคยทำ แต่วันนี้ ทุกคนตระหนัก ทุกคนเห็นแล้วว่า หากปล่อยให้เป็นแบบนี้ ไอ้ที่บอกว่ารักชาติรักบ้านรักเมืองรักประชาธิปไตยก็ไม่สามารถที่จะพูดได้หากไม่มีชาติใช่ไม่ใช่ครับพี่น้องครับ ฉะนั้นแล้วเราต้องเปิดใจกว้าง เปิดใจรับไว้ เรื่องในอดีตก็ หากยังปล่อยผ่านไม่ได้ก็ให้เก็บไว้ในใจ แล้วทำปัจจุบันเพื่ออนาคตให้ดีที่สุดสวัสดีครับพี่น้องครับ